ฉากถ่ายวิดีโอที่มีเงาม่านด้านหลังที่เราเห็นในหนังในโฆษณาหรือในฉากสัมภาษณ์หรือภาพถ่ายต่างๆที่เหมือนว่ามีแสงแดดลอดหน้าต่างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายแฟชั่นหรือภาพถ่ายสินค้าแสงคมๆแบบนี้ส่วนมากแล้วจะมาจากการจัดแสงโดยใช้ projector lens ครับ สวัสดีครับ ผมไอจาก Aiman Studio ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว projector lens จากแบรนด์ ZSYB เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันกับไฟกำลังสูงที่เป็นมาตรฐาน Bowens Mount ทำหน้าที่ในการแปลงแสงที่กระจายกว้างให้เป็นลำแสงที่สามารถควบคุมได้ทำให้ได้ลักษณะแสงที่คมแข็งมากๆแล้วก็ทำให้แรงขึ้นอีกหลายเท่าตัวด้วยในรูปแบบที่ลำพังแค่ไฟทั่วไปเนี่ยไม่สามารถสร้างแสงในลักษณะนั้นได้แน่นอนครับจำเป็นที่จะต้องใช้โปรเจคเตอร์ที่มีชิ้นเลนส์เนี่ยที่ซับซ้อนเข้ามาช่วยครับนอกนั้นยังสามารถสร้างแสงที่เป็นลวดลายต่างๆได้โดยใช้ตัวแผ่น GOBO เนี่ยที่แถมมาให้ถึง ยี่สิบ แบบครับแสงที่มีความคมแข็งและแรงเป็นพิเศษแบบนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงจากแสงของดวงอาทิตย์ครับทำให้การจัดไฟโดยใช้ตัว projector lens ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการจัดแสงโดยจำลองจากแสงธรรมชาติครับเช่นแสงที่ลอดผ่านหน้าต่างลอดผ่านใบไม้หรือเล่นเป็นเอฟเฟกต์ลำแสงที่ลอดผ่านทะลุช่องต่างๆเข้ามาครับ ZSYB Projector Lens ตัวนี้เนี่ยตัวเขาเองจะเป็นแค่ตัวเลนส์หรือตัวแปลงแสงนะครับที่จะต้องนำไปต่อใช้ร่วมกับไฟรุ่นต่างๆซึ่งรองรับไฟกำลังสูงทุกรุ่นเลยที่เป็นมาตรฐาน Bowens Mount ที่สามารถถอดหัวแบบเนี้ยออกมาได้สามารถต่อใช้ได้เลยนะครับถ้าเราเอาไปต่อกับไฟ Daylight ก็สามารถเปิดแสงได้แค่สีเดียวถ้าเราเอาไปต่อกับไฟ อาร์ จี บี แบบนี้ก็สามารถเปิดไฟได้ทุกสีเลยขึ้นอยู่กับไฟที่เราต่อเข้ามานะครับถ้าถามว่าควรเลือกใช้คู่กับไฟกำลังวัตต์เท่าไหร่จริงๆก็สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ไฟ หกสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับยิ่งถ้าเราใช้ไฟกำลังวัตต์สูงๆเนี่ยก็จะสามารถถอยโปรเจคเตอร์ออกมาให้ห่างเพื่อให้ได้วงไฟเนี่ยที่ใหญ่มากขึ้นแล้วยังได้แสงที่แรงและสว่างอยู่ครับตัว ZSYB Projector Lens ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าเรานำไปต่อใช้ร่วมกับไฟ ซี แอล แปดสิบ ตัวนี้ที่เป็นแบบ bicolor สามารถปรับแสงสีขาวและสีส้มเพื่อเลียนแบบแสงอาทิตย์ได้ก็จะมีราคารวมอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับแถมยังได้ขาตั้งด้วยถูกมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆการติดตั้งใช้งานก็ง่ายมากเลยครับแค่เอาตัว projector lens เนี่ยไปต่อเข้าช่อง Bowens Mount ของไฟเหมือนกับการใส่ตัวกรองแสง softbox เลยครับเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับส่วนการใช้งานนะครับถ้าเราเปิดไฟขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นลำแสงเป็นวงกลมจากนั้นก็นำแผ่น GOBO ที่เป็นลวดลายต่างๆใส่เข้าที่ช่องรับแผ่นแล้วก็เสียบเข้าไปที่ projector lens ได้เลยก็จะได้แสงที่เป็นลวดลายต่างๆตามที่เราเลือกแล้วครับเราสามารถปรับโฟกัสหรือความคมของแสงได้โดยการหมุนโฟกัสที่ปลายโปรเจคเตอร์ถ้าไฟที่ใช้เนี่ยไม่สามารถปรับ อาร์ จี บี ได้เราก็สามารถใช้แผ่นฟิลเตอร์เพื่อเปลี่ยนไฟให้เป็นสีต่างๆที่แถมมาให้ในชุดอีกห้าสีครับเอาละครับในคลิปนี้เนี่ยไอก็ได้สรุปการนำตัว ZSYB Projector Lens ไปประยุกต์ใช้งานในแบบต่างๆเพื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแล้วก็นำไปต่อยอดได้ไปดูกันเลยครับ สำหรับการนำ projector lens ไปประยุกต์ใช้งานนะครับ จริงๆก็สามารถใช้ได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอพูดหน้ากล้องแบบนี้ เราจัดไฟเพื่อตกแต่งฉากหลังด้วยตัวโปรเจคเตอร์ก็ทำได้ หรือจะถ่ายรูปแฟชั่นถ่ายรูปสินค้าเนี่ยให้เป็นลวดลายต่างๆ ให้ดูเท่ดูเก๋ดูแปลกตาเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน อย่างในฉากนี้ก็จะมีอยู่ที่ด้านหลังเนี่ยครับที่เห็นอยู่ก็ใช้ projector lens ใส่ตัว GOBO เหมือนกัน projector lens ก็สามารถจัดไฟบนฉากหลังเพื่อให้ภาพเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นได้สำหรับการถ่ายภาพแฟชั่นไอก็ได้นำตัว projector lens ตัวเนี่ยไปประยุกต์ถ่ายโดยการจัดไฟหลายๆแบบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในการจัดแสงถ่ายรูปนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องปิดไฟห้องก่อนครับ ให้ห้องเนี่ยมืดสนิทเลย สำหรับไฟตัวแรกนะครับ ไอใช้เป็นตัว ZSYB ห้าร้อย อาร์ จี บี ไฟตัวนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับกำลังไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ไอก็ใช้ตัว projector lens ตัวนี้นะครับของ ZSYB เหมือนกัน เสียบเข้าไปที่ด้านหน้าเลยนะครับ เหมือนกับการต่อตัวกรองแสง softbox เลยนะครับ ใส่เข้าที่ Bowens Mount แล้วก็หมุนล็อกอย่างนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยในการติดตั้ง เราก็มาวางไว้ในฉากนะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดเข้าไปที่ background เลย เปิดขึ้นมาแสงจะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ เราสามารถปรับโฟกัสได้ว่าให้ขอบของวงกลมเนี่ยมีความนุ่มหรือแข็งแค่ไหน ก็สามารถหมุนปรับที่ตรงนี้ได้เลย พอปรับโฟกัสด้านหน้าจนได้แสงที่คมตามที่เราต้องการแล้วนะครับ จากนั้นไอก็จะปรับระดับความสูงนะครับ ให้วงกลมเนี่ยอยู่กึ่งกลางตามที่เราต้องการ จากนั้นนะครับก็เปลี่ยนสีไฟเป็น อาร์ จี บี ครับ ในฉากนี้จะเปิดเป็นสีม่วงนะครับ ไฟตัวที่หนึ่งก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ถ้าลองถ่ายรูปนะครับ ตัวแบบก็จะมืดนะครับ ตัวแบบก็จะไม่สว่างเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมีแสงที่เติมเข้าไปที่ใบหน้าของตัวแบบครับ ไอจะใช้ไฟ ซี แอล แปดสิบ กำลังไฟ แปดสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ ต่อกับตัว Reflector ไม่ต้องต่อ softbox เลย นำมาวางไว้ด้านข้างนะครับ เยื้องมาด้านหน้านิดนึง วางสูงกว่าศีรษะนิดนึงนะครับผม แล้วก็เปิดขึ้นมาเลยเปิดเป็นแสงสีขาวเลยครับ แล้วความสว่างประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ่ายรูปออกมาก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เป็นภาพที่ดูดีมีสไตล์แล้วนะ เท่าที่ดูครับ ภาพยังจืดไป เดี๋ยวจะเติมแสง อาร์ จี บี เข้าไปที่ด้านข้างของตัวแบบนะครับ ด้านนี้จะเปิดเป็นสีน้ำเงิน วางไว้อย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ วางไว้อีกข้างหนึ่ง แล้วก็เปิดเป็นสีออกแดงๆครับผม เพิ่มมิติให้กับภาพนะครับ ให้ตัวแบบเนี่ยมีสีสันที่แตกต่างกันครับ สำหรับซีนนี้จะเป็นการจัดแสงโดยใช้ไฟแค่สองตัวนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นปิดไฟก่อนครับ ไฟตัวแรกเราจะใช้เป็นไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ห้าร้อย อาร์ จี บี ตัวนี้นะครับ ต่อตัว reflector นะครับ ไม่ต้องต่อ softbox ยกไฟสูงขึ้นมาอย่างนี้นะ เงยหน้าขึ้นเพดาน เราจะเปิดไฟเบ้าแสงขึ้นเพดานนะครับ ให้กระจายทั่วทั้งห้อง แล้วก็เปิดเป็นแสงสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นแสงหลักนะครับ ให้ความสว่างกับบรรยากาศออกเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ ถ้าถ่ายรูปออกมาในฉากนี้ตอนนี้นะ ภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อมาครับหัวใจหลักของฉากนี้เนี่ยก็คือตัว projector lens ตัวนี้ครับ ตั้งเข้าไปที่ด้านหน้าเฉียงเข้าหาตัวแบบเลยนะครับ เปิดขึ้นมาครับ ทีนี้ปรับเป็นสีนวลๆส้มๆนะครับ อุณหภูมิประมาณ สามพัน เคลวินครับ ตอนนี้แสงจะเป็นรูปวงกลมนะครับ ทีนี้นะครับในชุดก็จะมีแผ่นโลหะแบบนี้ เรียกว่าแผ่น GOBO นะครับ เป็นลวดลายต่างๆ มีให้เลือก ยี่สิบ แบบ ในฉากนี้เนี่ยไอจะเลือกเป็นลายสี่เหลี่ยมผืนผ้า สวมเข้าไปที่แผงรับ GOBO ตรงนี้นะจากนั้นก็ใส่เข้าไปที่ตัว projector lens นะครับที่ด้านบนอย่างนี้ แสงก็จะถูกตัดออกมาเป็นลวดลายตามแผ่นโลหะที่เราใส่เข้าไปครับ ทีนี้เราสามารถหมุนมุมองศาของลวดลายตรงนี้ได้นะครับ ไอจะหมุนเป็นแนวตั้งครับ แล้วก็ให้แสงเนี่ยปาดเข้าไปที่ด้านหน้าตัวแบบประมาณครึ่งหนึ่งครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย เรามาถ่ายรูปกันครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่ไอชอบที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าใช้ไฟแค่ สอง ตัว แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่สวยไม่ว่าจะถ่ายจากมุมไหนนะ ไฟตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว ห้าร้อย อาร์ จี บี นะครับกำลังไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อกับตัว projector lens นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เอาไฟตัวนี้มาวางไว้ที่ด้านหน้าตัวแบบได้เลย เฉียงออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็เปิดขึ้นมาไม่ต้องต่อแผ่น GOBO นะครับ ให้ไฟเนี่ยเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วเราก็ปรับโฟกัสความคมของแสงที่ด้านหน้าเนี่ยให้ขอบวงกลมมีความคมตามที่เราต้องการได้เลย subject หรือตัวแบบจริงๆก็คือน้องบัวนะครับ ส่วนเงาเนี่ยก็จะเหมือนเป็นรูปร่างอีกรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาสร้าง balance ให้กับภาพได้ อย่างเช่น เราวางตัวแบบน้องบัวอยู่บนจุดตัดด้านซ้าย แล้วก็วางเงาให้ balance ภาพอยู่อีกด้านหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถวางตำแหน่งของเงาเนี่ยตามมุมภาพที่เราต้องการ ยิ่งไฟอยู่ด้านหน้าเงาก็จะยิ่งหุบเข้าไป ยิ่งเราวางไฟห่างออกมาด้านข้าง เงาก็จะขยับออกมา ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจัดวางตามที่เราชอบได้เลยนะ แล้วก็ตัว projector lens นี้นะครับ ยิ่งเราวางไฟห่างออกมา วงก็จะยิ่งใหญ่ วงก็จะยิ่งกว้าง ยิ่งขยับโปรเจคเตอร์เข้าไป วงก็จะแคบลง แสงก็จะแรงขึ้น เราก็สามารถเลือกขนาดของวง แล้วก็ตำแหน่งของเงาด้วยกับทิศทางการวางโปรเจคเตอร์ตามที่เราต้องการได้เลยครับ โอเคครับ อันนี้คือไฟตัวที่ หนึ่ง เปิดเป็นแสงสีขาวนะครับ ถัดมาครับไฟตัวที่ สอง จะใช้เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวแสงหลักเมื่อกี้เลยนะ เป็นตัว ZSYB ห้าร้อย อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ที่สามารถปรับแสงได้ทุกสี จะต่อตัวกรองแสง softbox ที่เป็นแบบ lantern อย่างนี้นะครับ ให้แสงเนี่ยกระจายกว้างทั่ว วางไฟไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ อยู่ที่ด้านหน้า เยื้องออกไปที่ด้านข้างหน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดขึ้นมาจะให้แสงที่เป็นสีสันเนี่ยสว่างทั้งภาพเลยนะครับ ไฟตัวนี้เนี่ยจะให้แสงที่มีผลกระทบกับส่วนที่เป็นเงาเป็นหลัก คือส่วนที่เป็นเงาที่ไม่ได้โดนไฟจาก projector lens เนี่ยก็จะเกิดเป็นสีแดงจากไฟตัวนี้นะครับ เพียงเท่านี้ครับ แค่เราจัดไฟ สอง ตัวนี้นะ มี projector lens สีขาว แล้วก็แสง อาร์ จี บี ที่กระจายทั่วทั้งภาพ ไม่ว่าเราจะถ่ายรูปจากมุมไหนก็ถ่ายออกมาได้สวยแล้วครับ สำหรับเทคนิคนี้จะใช้ไฟแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือใช้ไฟที่ต่อกับ projector lens เรียบร้อยแล้ว ไฟตัวนี้กำลังไฟ ห้าสิบ วัตต์นะครับ วางไฟไว้ด้านหน้าตัวแบบเฉียงเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดไฟขึ้นมา ไฟก็จะเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้ครับ ให้เราเนี่ยใช้แผ่น GOBO ที่เป็นลวดลายต่างๆ ยี่สิบ ลายครับ สวมเข้าไปใน plate ของเขานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่โปรเจคเตอร์ครับ จากนั้นนะครับก็สามารถถ่ายรูปได้เลยครับ เราสามารถเปลี่ยนลายต่างๆผ่านแผ่น GOBO นะครับ เพื่อให้ได้สไตล์ภาพที่แตกต่างกันได้เลยครับ ที่ไฟเนี่ยเราก็สามารถปรับอุณหภูมิแสงให้เป็นโทนร้อนเพื่อเลียนแบบแสงอาทิตย์ได้ครับ สำหรับใครที่ชอบการจัดไฟเนี่ยไอว่าไอเทมนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เพราะช่วยทำให้ภาพของเรามีความน่าสนใจมากขึ้น เพิ่มมิติให้กับฉากหลัง สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอพูดหน้ากล้องแบบนี้ ถ่ายหนัง ถ่าย เอ็ม วี เพลง ถ่ายฉากสัมภาษณ์ หรือแม้กระทั่งถ่ายภาพสินค้าหรือถ่ายภาพแฟชั่นเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มีราคาที่ถูกมากด้วยต่อกับไฟตัวเริ่มต้นเนี่ยแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สำหรับใครที่สนใจตัว ZSYB Projector Lens ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio นะครับ เปิดทุกวัน search แบบมาได้เลย นอกนี้ไอก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามเราเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ